ตุการณ์นี้ทำเอาชาวพุทธไม่สบายใจเลยค่ะ เมื่อชาวบ้านเนี่ยเขาบุกไปล้อมกุฏิวัดแห่งหนึ่ง กลางดึกเลยนะคะ หลังจากที่เห็นมีสีกาเนี่ยไปที่กุฏิวัดไปหาพระรูปหนึ่งค่ะ เขามองว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมค่ะ
เพิ่นหาตำรวจอยู่เพิ่นล็อกประตูไว้แล้วนี่เพิ่นล็อกประตูไว้แล้ว เขาเจ้าล็อกประตูไว้อยู่
นานมาลูกนานมา ยังพุ่นเรา
โอกาสยังโอกาส3 ปี
โอ้ชาวบ้านมาล้อมกุฏิเลย แล้วเป็นยามวิกาลด้วย
ค่ะ
ตามข่าวบอกว่าสีกามาถวายเป็ดพระเหรอครับ
เห็ดมั้งคะ
อ๋อเห็ดอ๋อเห็ดนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เป็ด
ไม่ใช่แต่ว่าสิ่งที่ทำแบบนี้ชาวบ้านเขาไม่สบายใจเขาไม่พอใจด้วยนะเป็นเหตุการณ์ที่กาฬสินธุ์ค่ะที่คนที่ในพื้นที่เขาถ่ายเอาไว้ได้ขณะที่ชาวบ้านจำนวนมากมารวมตัวกันบุกไปที่วัดแล้วก็รอตำรวจสภ.เมืองกาฬสินธุ์เข้ามาเพราะว่ามีสีกาคนหนึ่งเข้าไปที่วัดยามวิกาลพอตำรวจมาถึงก็เข้าไปเจรจาพูดคุยกันอยู่นานเลยทีเดียวค่ะก่อนที่พระจะออกมาแต่ทางชาวบ้านต้องการให้พระรูปนี้สึกทันทีแต่พระรูปนี้บอกว่าจะขอย้ายจากวัดนี้ไปตอนเช้าได้ไหม
อ๋อ
ขณะที่อีกคลิปหนึ่งเป็นช่วงที่จะเห็นได้ว่ามีการปล่อยตัวสีกาคนดังกล่าวออกมาและพระที่ถูกแจ้งเนี่ยก็ตรวจสอบแล้วก็ไม่ยอมสึกจนเหตุการณ์เนี่ยคุณผู้ชมคะเนี่ยเมื่อคืนนี้ประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆแล้วด้วย คลิปนี้มีการไลฟ์สดผ่านทาง Facebook ด้วยนะคะที่บริเวณหน้ากุฏิวัดเนื่องจากว่าหลังมีพระลูกวัดตีกลองกลางดึกทำให้ชาวบ้านแตกตื่นมายังวัดด้วยชาวบ้านเนี่ยได้บอกว่าหากพระรูปนี้ย้ายออกจากวัดไปทำตัวแบบนี้ที่อื่นอีกล่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็อยากให้สึกทันทีไม่อยากให้มีการย้ายออกไปเพราะจริงๆแล้วชาวบ้านอ้างแบบนี้ค่ะว่าพระรูปนี้ทำตัวแบบนี้กับสีกาคนนี้มานานกว่า3 ปีแล้วคุณกาย
โอ้
และอยากให้ตรวจสอบเงินทำบุญ
อ้างว่าเอาเห็ดมาส่ง
กฐิน ที่ชาวบ้านก็ทำบุญกันหน่อยได้ไหมว่ากันว่าเงินจากหลักล้านตอนนี้เหลือเพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้น
แล้วเช้าวันนี้นะครับนักข่าวลงพื้นที่ไปยังวัดนี้พบว่ามีรองเจ้าคณะอำเภอเมืองกาฬสินธุ์และคณะสงฆ์พร้อมกับชาวบ้านกำลังนั่งหารือถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผู้ใหญ่บ้านบอกว่าได้ซุ่มดูพฤติกรรมของเจ้าอาวาสรูปนี้มาหลายปีแล้วนะจนช่วง 4 ทุ่มเนี่ยเห็นมอเตอร์ไซค์ขี่เข้ามาในวัดเป็นคู่สามีภรรยาประมาณ5 นาทีก่อนที่ผู้ชายจะขี่ออกไปทิ้งผู้หญิงไว้นะแล้วก็เดินขึ้นไปในกุฏิครับจึงได้แจ้งกำนันเอาโซ่มาคล้องไว้เลยนะครับเพราะว่าหลักฐานชัดขนาดนี้นะจนช่วงเช้ามืดเนี่ยชาวบ้านเห็นพระขึ้นรถหายออกไปจากวัดครับ
ผู้หญิงก็ กลับขึ้นเข้าไปในกุฏิของหลวงพ่อครับ พวกผมก็ท่าเบิ่งอยู่ประมาณจัก30 กว่านาที ครับก็เลยได้โทรหาท่านกำนัน ว่ามีผู้เข้ามาครับ โทรหาท่านกำนันท่านกำนันก็ได้ออกมาครับ ออกมาแล้วครับ ท่านกำนันก็ได้เอาโซ่ครับ เอาโซ่มา ล็อก ครับเพื่อว่าบ่ให้คนข้างในออก ผมก็ได้ยินครับได้ยินพี่น้องว่าเพิ่นได้ หายออกไปครับจากบัตรไปก็ประมาณ ตี 4ครับได้ออกไปครับ จนถึงเดี๋ยวนี้ครับก็ยังบ่เห็นเข้ามาครับครับ มาในบัตรครับ
ชาวบ้านเขายังสงสัยอีกนะคะว่าคืนเกิดเหตุทำไมตำรวจและก็ฝ่ายปกครองถึงปล่อยตัวผู้หญิงคนนี้ไปทำไมไม่พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะแสดงความบริสุทธิ์ก่อนและทำไมไม่จับพระสึกทันทีเพราะจริงๆแล้วการที่สีกาอยู่กับพระ2 ต่อ 2 กลางดึกแบบนี้มันดูไม่ดีนะคะแต่ว่าทั้งนี้ก็ต้องรอผลการหารือของคณะสงฆ์ผู้ปกครองว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปนะคะก็เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่ารับไม่ได้พฤติกรรมเนี่ยมันสอให้เห็นว่ามันอาจจะผิดวินัยสงฆ์นะคะก็เลยอยากให้มีการสึกทันที
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ